ไหมอ่ะ
กระจุมไม่มีแรงไงอ๋อให้น้ำเกลือเหรอ
อ๋ออ๋อ
ให้แล้วมีเลือดแล้วตอนแรกไปเหลืองเลย
ให้น้ำเกลือให้เลือดด้วย
เหลืองทั้งตัว
ตอนแรกเหลืองซีดเลย
หมอดีดีหมอพรจดาเดี๋ยวซื้อของให้หน่อยหมอพรจดา
เออชุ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 
หมอพรจดาไงพี่
อะไรล่ะนูนูนูคุณนุนทำพี่จูไม่ได้ทำนะอย่าอย่า
ใจเต้นแรงมากเลย
เดี๋ยวซื้ออะไรไปให้แกหน่อย วันไหนเจอดี เนี่ยขี้ล้วงดูแล้วว่าขี้คุณป้าขี้ขี้เป็นเลือดด้วยบอกเขาล้วงตูดดู
หมอคนไหนหมอเด็กเหรอ
อุ้ยทำไมทำไมตรงนั้นดำคืออะไรยาเหรอครูเนี่ยดำๆเนี่ย
เลย บอกว่ายามันสะบัดออกแล้วแม่ใส่แล้วมันสะบัดออก
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ขี้หูมันดำๆไอ้ขี้หูมันเนี่ยมาขี้หูโอ้ออกมาเบะเลย
เหรอ คือเลยพอหยอดยาไปขี้หูก็ไหลออกมาเลยเหรอคะ
ขี้หูมันสลัดออกมาเนี่ยก้อนมันเริ่มเนี่ย
มันอันนี้มันอันนี้ใช้ยาใช้ยาอันเดิมที่เราเคยใช้ป่ะหรือยาอันใหม่
คนละอย่างซื้อมาใหม่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อันนี้น้ำน้ำเกลือ
น้ำเกลือเช็ดให้มันสะอาด
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
เหม็นเน่าเลยมึง
อาปากพี่จูนอาปากหลอดขี้หูใส่ปากพี่จูนบุบ
นี่ดีนะห้องทำแผลเอา
จูนเคี้ยว
อ๋อ
สำลีไปให้หูหมาหน่อยพวกให้ถุงมือมาด้วยสามคู่
อืม
แล้วก็เหม็นใส่ถุงมือ
ไม่ตายอ่ะทำแม่หนัก ให้ลิ้นหน่อยนะสงสารลูกเอ้ยเดี๋ยวมันอาบน้ำไม่อยากอาบให้มาแล้วเข้าน้ำเข้าหูเลยเลย
อ่า
เวลาอาบน้ำต้องอย่างนี้แม่ต้องเอานี่เอาหูลงอย่าเอาหูหงาย
ทีนี้แก เนี่ย ยายบอกว่าไม่อาบน้ำให้หนูหนูกลายเป็นหมาขี้เรื้อนแล้วงานนี้
ทำไงเดี๋ยวพวกนี้
ต้องหูหงายเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
คำเด็ด
มันเดินตามนะนี่มันเดินตามหาพ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา
หาพ่อ
เดินตามน่าสงสารเดินตาม
เดินตามเดินหาหาพ่อไม่เจอนะฮะ
เดินอย่างเงี้ยเดินเออ
กุญแจมีอีกว่าหลายชุดด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเข้ามาอาบน้ำก่อน
มีเอาไปเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว
เข้ามาอาบน้ำก่อนค่อยไปนู่นจูน
เอาไปเดี๋ยว
อาบน้ำให้ใครอ่ะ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 เดี๋ยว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 อย่าหนีอย่าหนีเช็ดหูเช็ดก่อน
เนี่ยเจ้าเนี้ย อาบน้ำให้เจ้าเพชรก่อน
ก็เพิ่งอาบไม่ใช่เหรอ
อาบที่ไหนไม่ได้อาบวันนี้มันศุกร์อาบพรุ่งนี้วันเสาร์
อ๋อ